สวัสดี เจ ซี Gen Y ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมชาญวิทย์ก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ ในเรื่องของการสร้างกลุ่ม Facebook นั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะง่ายๆเอาไว้โพสต์ขายสินค้านะครับ เอาไว้เก็บฐานลูกค้านะครับ เก็บ list รายชื่อนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถสร้างกลุ่มได้แค่ครั้งเดียวอ่าไม่ไม่สิหมายหมายถึงว่าเพื่อนๆสามารถสร้างกลุ่มครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ให้รายชื่อเนี่ย มีเข้ามาเรื่อยๆได้นะครับ โดยที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ทำการตลาดอะไรเลยนะครับ อาจจะโพสต์ปักหมุดไว้นะฮะ แล้วก็มีคนขอเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อนๆก็อ่าแค่มาอนุมัติเข้ากลุ่มเฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปโปรโมททุกวันทุกวันแบบนี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งกลุ่มเนี่ยสามารถสร้างได้หลายกลุ่มนะครับ จะสร้างกี่กลุ่มก็ได้นะครับอ่าที่บอกว่า สร้างแค่ครั้งเดียวก็หมายถึงว่าอ่าทำแค่กลุ่มกลุ่มเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสปอนเซอร์นะครับ ผู้สนใจผ่านกลุ่มนี้ได้ หรือว่าสามารถที่จะโพสต์ขายสินค้าในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบไปโพสต์กลุ่มของคนอื่นนะครับ แค่โพสต์กลุ่มของตัวเองเนี่ยก็ โอเคแล้วนะครับ ก็วิธีสร้างง่ายๆนะฮะ ก็มาที่ปุ่มนี้ฮะตรงตรงนี้ฮะ ตรงปุ่มสามเหลี่ยมชี้ลงนะฮะ ถ้าเป็นมือถือก็ มันจะอยู่ตรง ลองหาดูนะครับ มันมีอยู่นะครับ ตรงตรงที่เราจะออกจากระบบอ่ะนะฮะ ถ้าเป็นในมือถือจะอยู่ตรงโปรไฟล์อ่ะนะ อ่า เวลาที่เราจะออกจากระบบอ่ะ มันจะมีอยู่นะครับ ก็ อ่ะเห็นไหมครับ อันนี้สร้างเพจใช่ไหมจัดการเพจสร้างกลุ่มเนี่ยฮะ ก็คลิกสร้างกลุ่มครับ อ่า ง่ายไหม ง่ายนะฮะ ทีนี้เขาก็จะถามว่า กลุ่มเนี่ย เราจะทำเป็นกลุ่มแบบไหน เออเราจะทำเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนความสนใจ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ มีอะไรก็เอาสิ่งดีๆมาแชร์ต่อนะครับ อันนี้ก็คือให้เลือกเป็นเชื่อมต่อและแชร์นะครับ แต่ถ้าเราเป็นเกี่ยวกับ เอ่อเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลือกเป็นอันที่สองนะครับ คือทำสิ่งต่างๆให้เสร็จสิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ หรืออีก อันหนึงก็คือเป็นกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัวนี้นะฮะ อ่า ผมขอแนะนำ เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเป็นตัวนี้ก็ตั้งชื่อกลุ่มนะครับ อ่ะ สมมติเราจะตั้งว่าอะไรอ่ะ เอ่อ โพสต์ประกาศฟรีหรือเปล่า อ่ะ ประกาศฟรีอ่ะ ประกาศ ฟรี รองเท้า กระเป๋า ประกาศฟรีรองเท้ากระเป๋า ทุกชนิด อย่างเงี้ยนะฮะ ประกาศฟรีรองเท้า กระเป๋าทุกชนิด ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แอดมิน เราจะให้ใครเป็นแอดมินกลุ่มนะครับ ซึ่งการที่เราสร้างกลุ่มขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย มันต้องมีแอดมินนะครับ อย่างน้อยล่ะสองคนคือหนึ่งคือคนที่สร้างกับสองก็คือสมาชิก ในกลุ่มนะครับ เราก็อ่ามีเอ่อ เฟซเราไหมอ่ะเฟซเก่าหรือเฟซอะไรเงี้ยหรือเฟซเพื่อนอย่างเงี้ยพอเรา อ่าตั้งเป็นสมาชิกในกลุ่มแล้วพอสร้างกลุ่มเสร็จเราค่อย เอ่อลบเขาออกจากกลุ่มได้นะครับ ซึ่งกลุ่มก็จะยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าแบบเราไม่เพิ่มใครเข้ามาเลย มันจะสร้างไม่ได้นะครับ มันต้องมีอย่างน้อยสมาชิกหนึ่งคน บวกกับเราเป็นสองคนนะครับ โอเค ก็อ่ะสมมุติ เอาใครดีอะ เอาพี่กอยแล้วกันนะฮะ อ่าโอเค อันนี้คือลักษณะกลุ่ม อันนี้คือเป็นกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งมันจะมีสามลักษณะ กลุ่มสาธารณะก็คือทุกคนสามารถเห็นได้ แต่จะโพสในกลุ่มได้ต้องเป็นสมาชิกนะครับ อ่า อันที่สองก็คือกลุ่มปิด ทุกคน ไม่สามารถเห็นโพสในกลุ่มได้ แต่เห็นแต่ค้นกลุ่มเจอ แล้วก็เห็นว่ามีสมาชิก ใครบ้างที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้นะครับ แต่ไม่สามารถเห็นโพสในกลุ่มได้ ส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มลับ กลุ่มลับเนี่ยค้นยังไงก็ไม่เจอนะครับ สมาชิกก็ไม่เห็นนะครับ โพสก็ยิ่งแล้วเลย ยิ่งไม่เห็นเลยนะครับ อ่า อันนี้ขอตั้งเป็น อ่า เป็นกลุ่มปิดแล้วกันนะครับ สมมุตินะ อ่า ถ้าจะเพิ่มในรายการโปรดนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ลิสต์ข้างซ้ายแบบนี้นะฮะ ซึ่งของผมมันเต็มแล้วนะ ก็กดสร้างไปเลย โอเค มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ อ่า เราจะใส่ใช้สัญลักษณ์อะไร ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็อ่าสมมุติว่ามันเป็นรองเท้ากระเป๋าใช่ไหม อ่า เป็นเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยน อ่า เอาเป็นอะไรดีอะ ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไม่รู้อะ ไม่ใส่แล้วกันนะครับ ก็กดข้ามไป นะฮะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้กลุ่มของเรานะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ ซึ่งพอเรา ได้กลุ่มแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะลบสมาชิกออกได้นะครับ แล้วค่อยโพสต์นะฮะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ สมมุติเพราะว่าตอนเราสร้างกลุ่มใช่ไหมมันต้องมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับอาจอย่างน้อยสองคนนะครับ ก็คือเราหนึ่งคนที่เป็นผู้ดูแล แล้วก็อีกหนึ่งคนคือเป็นสมาชิก ฉะนั้นนะครับ ถ้า เราสร้างกลุ่มเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะกดลบเนี่ยลบออกจากกลุ่มแบบนี้ได้นะครับ โอเค แต่ถ้าไม่อยากลบก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดึงสมาชิกคนอื่นเข้ากลุ่มได้นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเป็นเพื่อนกับเขาอยู่แล้วนะครับ ก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับ ค้นยังไงก็เจอนะครับ แต่ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ ยังไม่รับแอด ค้นยังไงก็ไม่เจอนะฮะ ต้องเป็นเพื่อนรับแอดรับ friend กันก่อนนะฮะ ก็ถึงจะค้นเจอโอเคนะครับ พอได้แล้วก็กด ก็คลิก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 ไปเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าต้องเอาคนที่แบบเขายินดีที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับเราอ่ะ อย่าไปแอดมั่วนะฮะ มันมันเป็นสายเทาๆ เขาเข้ามาแบบไม่เต็มใจนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้เอาคนที่แบบอยากเข้ากลุ่มกับเรานะครับ เข้ามานะฮะ โอเคคือพอสมาชิกเยอะๆ ประมาณหลักหลักพันหลักหมื่นเนี้ย คือเพื่อนๆไม่ต้องเชิญใครเลย จะมีคนแบบขอเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆเองนะครับ เพื่อนๆก็แค่มารับแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย